สวัสดีครับ วันนี้มาดูเครื่องสิ่งประดิษฐ์นะครับ เป็นเครื่องเก่าแล้วนะครับ แต่ว่าน่าไปทำต่อนะครับ มันคือเครื่องคลุกเอ่อฝรั่งแช่บ๊วยครับ ตัวถังก็ทำจากสแตนเลสเห็นไหมฮะ แล้วก็หมุนได้ขนาดนี้เห็นไหมฮะ แล้วก็มีฝาปิด ข้างในก็จะเป็นที่ใส่เห็นไหมมีที่ใส่ใส่ ใส่ฝรั่งเข้าไปเห็นไหมแล้วก็ใส่ผงแล้วก็ปิดฝา อย่างเงี้ย ปิดฝาแล้วก็ มันก็จะต่อสายพานเห็นไหม สายพานต่อเข้ามอเตอร์ ตัวมอเตอร์ก็จะเข้ากับชุดควบคุมเห็นไหมนี่คือชุดควบคุม ก็มีตัวหม้อแปลงแปลงไฟชุดควบคุมเอ่อ รีเลย์ มีตัวปรับ speed นะครับ ชุดปรับ speed นี่ก็เป็น สำเร็จรูปครับซื้อมา เอามาขาย เราสามารถซื้อมามาต่อได้ปรับได้ power มีปุ่ม start stop นะครับที่เพิ่มเข้ามาเห็นไหมฮะ ตัวเครื่องมันก็จะหมุนหมุนทำงาน นะครับ ก็เป็นตัวอย่างงานครับ มีคนต้องการใช้มีคนต้องการเอาไปใช้เยอะแล้วนะครับ ใครสนใจก็ลองลองสอบถามได้นะครับ ตัวเครื่องนี้นะฮะ